สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ 26 กันต่อครับ ข้อนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ เนื่องจากเป็นไอตัว bulkhead AD ตัวนี้ครับ ทุกท่านจ๋า มันกระถูกกระทำด้วยแรงฝั่งหนึ่งเป็นน้ำครับที่ถูกดันเข้ามานะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นไอตัว pressure ที่เกิดจากไอตัว soil นะครับที่เราใส่เข้าไป มันก็แน่นอนครับ แรงเนี่ยแรงเนี่ยมากขึ้นยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นก็ make sense ฮะเป็นแรงกระจาย คำถามก็คือว่าถ้าผม assume นะครับเขา assume แล้วกันไม่ใช่ผมนะครับเขา assume ว่ากับทุกท่านครับ เมื่อเรียงลำดับไล่เรียงกันมาแล้วเขาบอกว่าไอตัว AD เนี่ยนะครับไอตัว AD เนี่ยมันเป็น pin support อยู่ที่ ground AD เป็น pin support อยู่ที่ ground เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ เขาไอตัวปลั๊กตัวนี้เนี่ยมันยังมีมวลนะเห็นนะฮะ ตัวสุดท้ายเข้ามาไว้นะฮะตัวสุดท้ายอยู่ที่ แปดร้อย กิโลกรัม เอาล่ะครับ เนื่องจากกลัวมันถล่มและพังทลาย เลยมีไอตัว tension เป็นแรง F ดึงไว้ฝังไว้กับดินอีกตัวหนึ่ง เอาล่ะครับ เขาก็ให้หาก็แน่นอนล่ะครับ ให้หาก็คือว่าทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าผมกำลังจะหาก็คือหาในหน่อยสิครับว่าไอตัว pin support ที่จุด A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทั้งแนว horizontal และแนว vertical เนาะนะครับ determine the horizontal กับ vertical reaction นะครับ แล้วก็ไอตัว tension ของไอตัว บี ซี เขียน free body diagram ครับทุกท่าน เขียน free body diagram ให้เสร็จ ทุกท่านก็จะรู้ว่าไอ้ free body diagram ที่เราเขียนนั้นนะครับ ก็จะมีไอ้แท่งแท่งหนึ่งนะครับ ไอ้แท่งแท่งหนึ่งเนาะที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งมวลนี้จากนะครับ จาก distribution load ให้กลายเป็น point load อย่าลืมนะครับว่ามีน้ำหนักลงตรงกลางเนี่ยเนาะนะครับ เท่ากับ แปดร้อย กิโลกรัม ไอ้ แปดร้อย ตัวนี้ก็คือ แปดร้อย คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ นิวตัน เท่านั้นยังไม่พอครับ ผมยังไปต่อด้วยว่ามีแรง F นะครับ แรง F ก็ดึงอยู่ตรงนี้ แรง F ดึงอยู่ตรงนี้ ห่างจากข้างบนนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรครับ เอาล่ะครับ แปลง distribution load สักหน่อยหนึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก่อน A นะครับ A มีอยู่ สอง ตัว นั่นก็คือ เอ วาย ครับ กับคือ เอ เอ็กซ์ ครับ แปลงตัวนี้หน่อยสักนิดหนึ่งครับ distribution load ฝั่งที่เป็นดินนั้นก็คือต้องขึ้นมานะครับ ขนาดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณนะครับหนึ่งร้อย สามร้อยสิบ และก็คูณกับฐานอย่าลืมนะครับว่าจากนี่ถึงนี่คือ หก เมตรนะครับ แต่ข้างบนฐานของมันทั้งหมดนี้นะครับที่เป็น distribution load เนื่องจากดินเนี่ยคือ หกจุดห้า เมตร ขนาดคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สามร้อยสิบ คูณ หกจุดห้า แล้วตำแหน่งล่ะจ๊ะ ตำแหน่งก็ขึ้นมา หนึ่งส่วนสาม ครับ หนึ่งส่วนสาม ของตัว หกจุดห้า ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดหนึ่งหกเจ็ด เมตรครับ สองจุดหนึ่งหกเจ็ด เมตร ทุกท่านครับ ก็จะได้ออกมาแล้วล่ะครับว่า มีแรงกดอยู่นะครับ ก็เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสามร้อยสิบคูณหกจุดห้า ได้ออกมาเป็นครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันเจ็ดจุดห้า มันเยอะเกินไปนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นกิโลนิวตันและกันตามไอ้หน่วยตัวนี้นะครับ กิโลนิวตัน และก็ห่างจากพื้นเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหกเจ็ด เมตรครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีแรงเนื่องจากมหาสมุทรสุดนาทีที่สูง สี่ เมตรนี้ ขนาดมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณสี่ คูณหนึ่งหนึ่งแปด ครับ หนึ่งส่วนสอง คูณสี่ คูณหนึ่งหนึ่งแปด จะได้ออกมาอยู่ที่นะครับ ได้ออกมาอยู่ที่ ออกมาอยู่ที่ขนาดนะครับ ออกมามีค่าเท่ากับ สองสามหก กิโลนิวตัน แล้วระยะล่ะครับ ระยะก็ต้องขึ้นมาจากพื้น หนึ่งส่วนสาม ของสี่ ไอ้หนึ่งส่วนสามของสี่ออกมาก็คือ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ หนึ่งจุดสามสามสาม เมตรครับทุกท่าน เอาล่ะครับ เห็นไหม เมื่อ distribution load มันกลายออกมาเป็น point load มันก็เป็นสิ่งที่เรานั้นคุ้นเคยและพิจารณากันอย่างดีครับทุกท่านครับ เอาละนะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเริ่มกันไปดีกว่าครับ สิ่งเราที่แรกที่เราทำก็คือว่า ผมก็คงไปเริ่มที่ sigma f sub x มี x i sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์และทำต่ออย่างไร ก็บอกว่าก็มีอะไรบ้างที่รอบจุด A ทำให้จุด A หมุนนะครับ น้ำหนักไม่ได้ทำให้โมเมนต์รอบจุด A มีแรง F ครับ มีไอตัวแรงกดทั้งสองฝั่ง ก็เริ่มไปที่ไอตัวที่ทำให้หมุนทวนเข็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดห้า นิวตัน ห่างจากจุด A คือ สองหนึ่งหกเจ็ด เมตรครับ สองหนึ่งหกเจ็ด เมตร แล้วก็ไปลบกับไอตัวแรงต้านจากน้ำนะครับ สองสามหก นะครับ สอง สองสามหก ระยะห่างคือ หนึ่งจุดสามสาม เมตร แล้วก็แรง F ล่ะครับ แรง F ห่างจากจุด A อย่าลืมนะครับ อย่าลืม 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 อย่าลืมนะครับ มันคือ หก เมตรนะครับ แต่ทำให้หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็นลบ หก เมตร มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่ฝนนะครับผม อ่ะ หล่นลงที่หน้าต่างนะครับ ได้ F ออกมาแล้วครับทุกท่าน ก็ได้ออกมาครับ มีค่าเท่ากับ อย่าลืมนะว่าเราใส่เข้าไปเนี่ยหน่วยเป็นกิโลนิวตันนะครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตันก็จะได้ออกมาหน่วยเป็นกิโลนิวตันทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ได้แรง F ออกมาก็จะมีค่าเท่ากันกับ สามหนึ่งหนึ่งจุดสามเจ็ดห้า นะครับ กิโลนิวตันนะครับ โอเคครับ ผมไปกันต่อแล้วกันนะครับ ไปกันต่อที่ว่าไอ้ sigma F sub x เนี้ยนะครับ ขออนุญาตเขียนอยู่ตรงนี้นะนะครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ เดี๋ยวตัวมันจะได้ไม่เล็กเกินไปเผื่อคนไหนใช้โทรศัพท์ดูนะครับ จะได้มองเห็นได้ชัด ทุกท่านครับ sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์และกลายเป็น เอ เอ็กซ์ ครับที่อยู่ในแนวแกน x ก็มีอยู่สองฝั่งที่อยู่ในแนวแกน x แล้วก็มีตัว W ตัว F ด้วย ที่เพิ่งหามาได้ ไอตัวที่ฝั่งออกมาเป็นบวกก็มีเนื่องจากแรง F เพิ่งหาได้เมื่อกี้ สามหนึ่งหนึ่งจุดสามห้า ครับ แล้วก็ครับไปบวกกันกับแรงดันน้ำครับ distribution load ของน้ำที่เราแปลงออกมาเรียบร้อยแล้วคือ สองสามหก แล้วก็จ้าลบจากกับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดห้า มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ จะได้ เอ เอ็กซ์ ออกมาครับทุกท่านครับ กดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะ กดเครื่องคิดเลขดูก่อน จะได้ เอ เอ็กซ์ ออกมามีค่าเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ กิโลนิวตัน เอาล่ะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ได้ เอ เอ็กซ์ ออกมาแล้ว ได้แรง F ออกมาแล้ว แต่โจทย์ต้องการนั้นต้องการไอตัวที่เป็น vertical reaction ที่จุด A ด้วย vertical reaction ที่จุด A ก็ใช้ sigma F sub y นั่นแหละครับ ก็มีแรงแค่เนื่องจาก อ่า A เอ วาย แล้วก็แรงเนื่องจากน้ำหนักแค่นั้นเองที่อยู่ในแนวแกน y ทุกท่านครับ เมื่อไปพิจารณากันที่ไอตัวบัคตัวนี้ก็จะพบว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นกิโลนิวตันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหน่วยเป็นกิโลนิวตันหมดเลย คูณเสร็จก็ออกมากลายเป็นนะครับไอแปดร้อยคูณ เก้าจุดแปดหนึ่งเนี่ยคือ เจ็ดจุดแปดสี่หก กิโลนิวตัน ดังนั้นครับผมขอเขียนด้านล่างนะจะได้ไม่บังนะครับ ให้ฝั่งด้านบนเป็นบวกซิกมา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีอะไรบ้าง ก็มี เอ วาย ครับ ลบตัวเนื่องจากน้ำหนักที่ชี้ลงนี่ฮะ ก็คือเพิ่งคูณมาเมื่อกี้เลย คือ เจ็ดจุดแปดสี่แปด กิโลนิวตัน มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ทุกท่านครับ ทุกท่านก็จะได้ออกมาว่า ไอตัว เอ วาย นั้นมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดแปดห้า กิโลนิวตันครับ สบายครับ สบาย นับว่าเป็นข้อที่สวยงามนะครับ สวยงาม ก็ให้ดูทั้ง distribution load ทั้งฝั่งที่เป็นน้ำและฝั่งที่เป็นดิน แถมยังมีไอตัวเป็นลิ่มๆเล็กๆนะครับ ที่รับแรง tension เป็นแรง F อยู่ในบริเวณตรงนี้ด้วย อ่า สวยงามครับ อย่าลืมนะครับ เจอ distribution load เปลี่ยนเป็น point load เปลี่ยนเป็นในสิ่งที่เราพิจารณาได้ง่ายๆ เป็นสิ่งที่คุ้นเคย ก็ขนาดของมันก็เศษหนึ่งส่วนสองครับ คูณฐานตัวที่มันรับแรง point load และก็ตัวสูงสุดของตัวที่มันเป็นแรงกระจาย ก็คูณกันไป น่าจะไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามีปัญหาเราก็มีเกี่ยวกับ distribution load หลายข้อ รอทุกๆท่านอยู่นะครับผมในบทก่อนหน้านี้ อย่าลืมนะครับ กลับไปทบทวนเนาะ และเจอกันข้อที่ ยี่สิบเจ็ด สวัสดีครับ